กีตาร์ตัวนี้นะครับคือกีตาร์สั่งทำตัวแรกในชีวิตของผมนะครับแล้วก็เป็นกีตาร์ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้บทเรียนมากมายเกี่ยวกับกีตาร์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงกีตาร์ตัวนี้กันครับ สวัสดีครับผมพีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกีตาร์ตัวนี้นะครับมันคือกีตาร์สั่งทำตัวแรกในชีวิตของผมและกีตาร์ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ให้ความรู้ความเข้าใจในกีตาร์รวมถึงบทเรียนต่างๆกับผมมากที่สุดในชีวิตเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของกีตาร์ตัวนี้นะครับแล้วก็บทเรียนต่างๆที่ผมได้เรียนรู้มาเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงกีตาร์ตัวนี้กันนะครับโควิดเนี่ยก็อยู่กับพวกเรามา2ปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็นักดนตรีเนี่ยคือหนึ่งในอาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเจอกับอะไรแบบนี้นะครับ
My Space Musician Charity เทศกาลดนตรีที่ให้นักดนตรีกลับมาสร้างรายได้ให้คนดนตรี รวมนักดนตรีมากกว่า 100 วง จากทั่วทุกภาคทั่วประเทศ ในรูปแบบของ live streaming ไม่ว่าเสียงดนตรีของคุณจะเคยบรรเลงอยู่ที่ไหน My ขอร่วมสนับสนุนคนดนตรีอีกครั้ง โดยมีช่วงพิเศษที่เหล่าศิลปินร่วมช่วยเหลือนักดนตรีด้วยกัน ร้องเพลงแจมกับศิลปิน local จากร้านชื่อดัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่านักดนตรีทั่วประเทศ เปิดรับออดิชั่นตั้งแต่วันที่ 7-20 มีนาคม 2565 เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน My Space Musician Charity
ผมมีโครงการดีๆมาแนะนำครับกับ MySpace Musician Charity CSR Music Live Streaming นะครับโครงการนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง MySpace กับ you2play นะครับแล้วก็ partner ก็คือบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาและบริษัท Music Corporate Thailand นะครับร่วมกับค่ายเพลงนะครับ Music Move Spicy Disc What the Duck แล้วก็ Warner Music Thailand นะครับที่จะจัดโครงการดีๆขึ้นมาเพื่อสนับสนุนนักดนตรีอาชีพนะครับที่ประสบกับปัญหามาตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา การสมัครเข้าร่วมรายการนะครับ ผู้สมัครเนี่ยจะต้องเป็นนักดนตรีอาชีพที่เล่นประจำอยู่ที่ร้านอาหารผับหรือบาร์ในภูมิภาคที่กำหนดนะครับ ในวงจะต้องมีสมาชิกตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปจนถึง 7 คนนะครับ แล้วก็ไม่มีการจำกัดเครื่องดนตรีใดๆนะครับ ผู้สมัคร1คนเนี่ยอยู่ได้วงเดียวเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ให้อัดคลิปการแสดงสดของวงนะครับ พร้อมทั้งแนบหลักฐานมาสักหน่อยนะครับว่า เล่นประจำอยู่ที่ร้านอาหารผับหรือบาร์จริงๆนะครับ อาจจะเป็นรูปหรือวิดีโอที่เล่นอยู่ที่ร้าน หรือแนบเบอร์โทรเบอร์ติดต่อของผู้จัดการร้านที่เล่นประจำอยู่มาด้วยก็ได้นะครับ คลิปวิดีโอที่ถ่ายมาแล้วเนี่ยให้อัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ ตั้งค่าเป็น unlist หรือไม่แสดงต่อสาธารณะนะครับ แล้วก็เอาลิงก์ของคลิปวิดีโอนั้นรวมถึงหลักฐานต่างๆเนี่ยเข้าไปกรอกใน Google Form ได้เลยนะครับ ซึ่ง Google Form เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ โดยจะเปิดรับสมัครผ่าน Google Form นะครับตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมจนถึงวันที่ 20 มีนาคม 2565 ก็คือปี 2022 นี้นะครับ วงที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง 100 วงนะครับ ก็จะได้เข้าไปแสดงสดผ่าน live streaming นะครับ ทั้งทางเพจของ Facebook My World แล้วก็ you2play.com รวมถึง Channel YouTube you2play ด้วยนะครับ แล้วโอกาสนี้ก็พิเศษมากๆนะครับ จะได้โอกาสแจมกับศิลปินดังๆของเมืองไทยด้วยนะครับ แล้ววงที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามานะครับ ก็จะได้รับเงินรางวัลสนับสนุนด้วยนะครับ โดยรางวัลสนับสนุนสูงสุดต่อวงเนี่ยก็จะได้ถึง 7,500 บาทด้วยนะครับ ก็ยังไงใครที่เป็นนักดนตรีอาชีพแล้วก็ประสบปัญหากันมาในช่วง 2 ปีนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปสมัครกันดูนะครับ ผมก็หวังว่าโครงการ MySpace Music Charity นี้ก็จะช่วยเพื่อนๆนักดนตรีได้นะครับ โอเคครับ กลับมาเข้าเรื่องของเรากันครับ กับกีตาร์ของผมตัวนี้นะครับ กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ nng นะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยช่วงนั้นน่าจะประมาณปี 2005-2006 แถวๆนั้นนะครับ ผมอยู่สักปี 2 ปี 3 ตอนนั้นเนี่ยผมกับเพื่อนๆก็จะเอากีตาร์ไปซ่อมไป set up ที่ร้าน Music Selector ของพี่คมที่เซ็นทรัลพระราม 3 อยู่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นก็ยังเป็นร้านห้องเดียวเล็กๆเลยนะครับ อยู่ชั้น 6 เนาะถ้าจำไม่ผิด ผมได้รู้จักกีตาร์ยี่ห้อ nng ครั้งแรกก็คือที่นั่นเลยนะครับ nng เนี่ยเอากีตาร์มาฝากขายไว้ที่ร้านพี่คมนะครับพอผมได้ลองดูผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกีตาร์ที่ดีมากเลยนะเล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยเสียงดีใช้ได้เลยนะครับแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็มีอยู่วันหนึ่งที่ผมได้เจอพี่ประเสริฐ nng ที่ร้านพี่คมนะครับก็เลยคุยกับแกแล้วก็เลยได้รู้ว่า nng รับทำ custom กีตาร์ด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็มีกีตาร์ในฝันอยู่ตัวหนึ่งนะครับเปิดนิตยสาร Overdrive ดูหน้าท้ายๆจะมีเป็นโฆษณาของร้าน Sweet Sound นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายกีตาร์ Suhr เนาะเรื่องกีตาร์ Suhr ผมเคยเล่า Suhr ของผมไปแล้วเนาะแต่นั้นก็คือเป็นเรื่องที่หลังจากที่เกิดขึ้นกับกีตาร์ตัวนี้ไปหลายปีเหมือนกันนะครับใน ad นั้นเนี่ยมันจะมีกีตาร์ Suhr อยู่ตัวหนึ่งที่ลงโฆษณาประจำนะครับเป็น Suhr ผมเข้าใจว่าเป็น Reb Beach Signature นะครับ ลายมันสวยมาก ผมเห็นตัวนั้นผมก็เอารูปไป search ในอินเทอร์เน็ต แล้วผมก็ save รูป save สเปคมา ผมก็ได้รู้จักว่าอ๋อไม้ body ที่ใช้มันคือไม้ koa มันสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ คอเนี่ยเป็น Bolivian Rosewood หรือ Pau Ferro นะครับ สเปคนั้นก็เลยติดอยู่ในใจผมมาตลอด แต่เท่าที่สำรวจราคาดูตอนนั้นเนี่ยมันเกินเอื้อมไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยเอาไอเดียของกีตาร์ตัวนั้นเนี่ยเข้าไปคุยกับทาง nng นะครับ ก็ได้แวะเข้าไปที่โรงงานของ nng อยู่แถวแถวพระราม2นะครับ หลังจากที่ได้เข้าไปดูโรงงานได้ลองกีตาร์หลาย ๆ ตัว แล้วเข้าไปดูกระบวนวิธีการสร้างกีตาร์ขึ้นมา ตอนนั้นโรงงานก็ยังทำแบบเป็น handmade หมดเลยเนาะใช้ยังไม่ได้มี CNC เหมือนในปัจจุบันนะครับที่เราเห็น คลิปพวกสร้างกีตาร์ของบริษัทดังๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมี CNC แล้วเอาไม้วางเข้าไปกดปุ่ม แล้วเครื่องมันก็จะจัดการเจาะจัดการเหลาจัดการปาดโดยที่ใช้ หัวแต่ละแบบในการจัดการหมดเลยนะครับแต่สมัยที่ผมเข้าไปที่ nng ในตอนนั้นทุกอย่างก็ยังเป็น handmade หมดนะครับ ใช้มือแล้วก็อุปกรณ์ช่างต่างๆ ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ สร้างกีตาร์ขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วก็ด้วยการสนับสนุนของคุณพ่อคุณแม่ผมนะครับ ที่ก็คงอยากจะให้ผมเรียนรู้การสร้างกีตาร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็เลยตกลงว่าจะสั่งกีตาร์สักตัว ผมก็เลยมาร่างสเปคดูนะครับ แน่นอนสเปคหลักๆเนี่ยเอามาจากตัว Suhr Reb Beach นะครับ body เป็น koa ตอนนั้นก็คือกะว่าเป็น koa ทั้งดุ้นเลยเนาะมารู้ทีหลังนะครับว่า Reb Beach จริงๆ มันก็มีตัวที่เป็น koa เลยกับบางตัวเป็น mahogany body แล้วแปะแค่ koa top นะครับ ตอนนั้นก็เอาละเอาขอ koa ทั้งดุ้นเลยนะครับเนี่ยเป็น koa ทั้งดุ้นเลย แล้วก็คอเป็น rosewood นะครับ แต่ที่โรงงานเนี่ยน่าจะไม่มี pau ferro นะครับ ผมก็เลยเลือกเป็น Indian rosewood นะครับ และในส่วนของ fingerboard นะครับ ตอนนั้นก็กระแส PRS กำลังดังในไทยประมาณนึงนะครับ ในกีตาร์ในเว็บบอร์ดกีตาร์ไทยเนี่ยพูดถึง PRS กันเยอะมาก แล้ว PRS เนี่ย ก็ใช้ Brazilian rosewood เยอะนะครับ มันเป็นเหมือนสุดยอดแห่งไม้ rosewood นะครับ ผมก็เลยถามที่โรงงานว่ามี Brazilian rosewood ไหม ได้ความว่ามีนะครับ ผมก็เลยขอ fingerboard เนี่ยเป็น Brazilian rosewood นะครับ และช่วงนั้นอีกกระแสหนึ่งที่มันมาแรงเหมือนกันนะครับ ก็คือการต่อคอแบบ set neck นะครับ ผมก็เลยสั่งการต่อคอเป็น set neck ด้วยนะครับแน่ก็เรียกว่าสเปคแบบแปลกประหลาดเนาะ body แบบเป็น Strat คอเป็น rosewood แถมต่อคอแบบ set neck นะครับ แล้วมือกีตาร์ที่ผมชอบมากๆอีกคนหนึ่งในตอนนั้นก็คือนูโน่เบนคอร์ดครับ N4 เท่มาก หัวก็เลยเป็นหัวกลับครับแบบหัวโต กีตาร์ตัวนี้ก็เลยเป็นการเอา Suhr Reb Beach นะครับเป็น Strat คอและ fingerboard แบบ PRS นะครับ Paul Reed Smith ต่อคอแบบ set neck รวมกับหัวกลับหัวโตแบบ Nuno Bettencourt มารวมกันนะครับ และในช่วงนั้นนะครับมือกีตาร์หลายๆคนเนี่ยที่ผมชอบก็มี signature เป็นของตัวเองใช่ไหมครับไหนๆผมก็สั่งทำกีตาร์แล้ว ก็เลยอยากได้เป็นเหมือนเป็น signature ของตัวเองนะครับ ที่หัวกีตาร์เนี่ยผมก็เลย ให้ลูกพี่ลูกน้องนะครับ ช่วยออกแบบชื่อผมถ้ามันจะเป็นแบบเป็นโลโก้จะเป็นยังไง ก็ได้เป็นแบบนี้ออกมานะครับ นอกจากนั้นเท่าที่ผมจำได้นะครับ ช่วงนั้นคือกระแสพวก drop D กำลังมานะครับ ผมก็เลยสั่งเป็นขอเป็นแบบ fixed bridge แล้วกันนะครับ ไม่เอาคันโยกจะได้ drop สายง่ายๆนะครับ แล้วก็ shape คอก็ขอแบบอ้วนนิดนึงนะครับ บอกเขาว่าขออ้วนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นผมเริ่มชอบกีตาร์ที่คออ้วนแล้วนะครับ และช่วงนั้นนะครับผมก็น่าจะเล่น Ibanez RG 550 ตัวเนี้ยบ่อยนะครับ ก็เลยอยากได้เป็น 24 fret ด้วยนะครับ ก็เลยสั่งเป็น 24 fret แต่ว่า Pick up เนี่ยอยากได้เป็น Sing Sing Hum นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเล่นได้กว้างกว่านะครับ ตอนนั้นก็คือกระแส Super Strat ก็เริ่มค่อยๆมาแล้วเนาะมาจาก Suhr ได้แหละ มันก็เลยทำให้ได้เป็นสเปคแบบนี้ออกมานะครับ ก็คือ body เป็น Strat นะ เป็น koa คอเป็น Indian Rosewood ปะ fingerboard เป็น Brazilian Rosewood นะครับ หัวโตหัวกลับ set neck Sing Sing Hum fixed bridge นะครับ1 volume 1โทน แล้วผมก็บอกทาง nng ไว้นะครับว่า เริ่มทำเมื่อไหร่ เริ่มทำขั้นตอนไหนให้โทรบอกผมหน่อยนะครับ ผมอยากจะขอเข้าไปดูจะได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำกีตาร์ตั้งแต่เป็นแผ่นไม้จนเสร็จเป็นกีตาร์เลยนะครับ ซึ่งทาง nng เนี่ยใจดีมากๆเลย โทรหาผมทุกอาทิตย์เลยครับ พอได้รับโทรศัพท์นะครับ ผมก็จะเช็คตารางเรียนผมเลยนะครับ ว่าโอเคครับพี่ครับวันนี้เนี่ยผมเลิกบ่าย 3นะครับ เดี๋ยว4โมงผมเข้าไปถึงนะครับ ทางโรงงานก็ใจดีรอผมเข้าไปดูแทบจะทุกขั้นตอนเลยนะครับ ผมก็เลยได้เห็นขั้นตอนในการทำกีตาร์นะครับ ตั้งแต่เลือกไม้มาเป็นแผ่นๆนะครับ เอาไม้แผ่นๆมาประกบกันเพื่อสร้างเป็น body นะครับ อย่างตัวนี้มันคือไม้ koa 2ชิ้นนะครับทั้งดุ้นเลย เอามาประกบกันเป็น body นะครับ เอาไม้ rosewood เป็นแท่งๆนะครับ มาค่อยๆ ปาดแล้วก็เหลาให้เป็นคอนะครับ การทำลิ่มตรงคอนะครับ เพื่อที่จะต่อคอกับ body เข้าด้วยกันแบบ set neck นะครับ การเอาเราเตอร์เนี่ยมาค่อยๆ เจาะรูต่างๆ บน body นะครับ คือทางโรงงานก็จะมีเหมือนเป็น template นะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกแปะลงไป แล้วก็เอาเราเตอร์เจาะตามร่องต่างๆนะครับ ทุกอย่างเป็น handmade จริงๆนะครับ ตัว Pick Up Selector เนี่ยตอนนั้นจำได้เลยว่าใช้เลื่อยฉลุนะครับในการบากร่องตรงนี้เนาะ แล้วโลโก้ตรงนี้ตรงหัวเนี่ยนะครับก็ใช้เลื่อยฉลุค่อยๆ ตัด Mother of Pearl แผ่น Mother of Pearl ออกมานะครับให้เป็นแบบนี้แล้วก็ฝังลงไปนะครับในตัวหัวกีตาร์ตัว cover ข้างหลังตรงนี้นะครับก็ขอเขาว่าทำเป็นไม้ได้ไหมนะครับก็เนี่ยตัดมาเป็นไม้ koa เหมือนกันแล้วก็แปะลงไปเป็นที่ปิดพวก control ทั้งหลายของกีตาร์นะครับ นอกจากนั้นตัว volume กับ tone knob 2อันนี้นะครับ ผมจำได้ว่าผมก็อยากได้เป็นไม้ koa เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทางโรงงานบอกว่าโอ้น่าจะทำไม่ได้ ผมก็เลยไปให้คุณลุงผมช่วยทำให้นะครับ คุณลุงผมบอกค่อยๆเอาไม้เนี่ยไปกลึงขึ้นมาจนมันกลายเป็นตัว knob ขึ้นมานะครับ สมัยนั้นเนี่ยมันยังทำยากและไม่มีขายนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีขายแล้วนะครับ ใน eBay ใน Reverb เต็มเลยนะครับ ช่วงนั้นก็เรียกว่าผมเข้าไปโรงงาน nng ทุกอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็ไปขอเขามีส่วนร่วมในหลาย ๆ เหตุการณ์นะครับจนกระทั่งในที่สุดก็ได้เป็นกีตาร์ตัวนี้ออกมานะครับปิกอัพที่ติดมาเดิมเนี่ยก็เป็นปิกอัพของ nng นะครับ ช่วงที่ได้มาความรู้สึกแรกที่ได้จับก็คือรู้สึกว่าเป็นกีตาร์ที่เล่นสนุกมาก ๆ นะครับ คือ nng เนี่ยผมคิดว่าเป็นกีตาร์ที่ feel เล่นความรู้สึกเวลาเราจับลงไปเนี่ยมันเล่นสนุกมากๆเลยนะครับ กี่ตัวกี่ตัวที่ได้ลองในยุคนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกแบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วพอผมสั่งทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เล่นสนุกแบบนั้นแหละครับจำได้ว่าได้มาแรกๆเนี่ยเล่นเล่นเป็นตัวหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์ที่ผมเล่น เยอะที่สุดในช่วงประมาณตั้งแต่ประมาณปี 2006 2007 ไล่มาจนสักแบบ 2010 2010 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีร่องรอยเพียบเลยนะครับมันจะมีรอยแบบเนี่ยหัวเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คอเนี่ยก็คือมันแวบเลยเพราะว่าเล่นทั้งวันนะครับ เอาไปเรียนเล่นเอาไปสอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นกีตาร์ที่เล่นสนุกจริงนะครับ แต่พอผมได้ลองกีตาร์มากขึ้นเรื่อยๆ ได้มีการศึกษาเรื่องกีตาร์มากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงค่อยๆ ตกผลึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมชอบเสียงกีตาร์แบบไหนนะครับ มันก็จะเจอหลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์จากเสียงกีตาร์ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอก feel เล่นดีมากเนาะ แต่เสียงมันจะมีอะไรความรู้สึกแบบ มันยังไม่ค่อยใช่นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาในการเริ่มโมกีตาร์ของผมนะครับ ผมจำได้ว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนปิกอัพมาหลายชุดมากๆนะครับปิกอัพเดิมที่ติดมาเป็นของ nng Sing Sing Hum นะครับปิกอัพ nng ในความรู้สึกผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะ output เยอะนิดนึงนะครับแล้วก็มีความคมความเด้งอยู่ประมาณหนึ่งแต่อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนั้นผมอาจจะเป็นช่วงที่เริ่มค้นหาว่าเสียงที่ผมชอบเป็นยังไง ผมก็เลยลองสนเปลี่ยนปิกอัพนะครับ ชุดแรก ๆ ที่ลองเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเป็น EMG นะครับ SA SA แล้วก็ 89 นะครับ เป็นชุด Sing Sing Hum ยอดนิยมของ EMG เลยครับ โดย 89 เนี่ยมันสามารถตัดคอยได้นะครับ อันนั้นก็คือชุดแรกที่ลองเปลี่ยน จากนั้นก็เข้าใจว่าจะเคยเอาไปใส่ Suhr ทั้งชุดเลยนะครับ อยากจะเป็นแบบ Reb Beach เนาะ แต่จริงๆ Reb Beach ใช้ EMG นะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าช่วงนั้นนะ Pick up Suhr แบบมาแรงมาก ผมก็เลยลองเปลี่ยนดูนะครับ จากนั้นก็เคยลองเป็น Bare Knuckle นะครับ ลองเอามาใส่ แล้วก็มีไปลองเป็น DiMarzio เปลี่ยนแบบหลายชุดมากๆนะครับ มีช่วงหนึ่งอยากลองเป็น Nuno นะครับไหนๆก็ได้รับ inspiration จาก Nuno มาในส่วนหัวแล้วนะครับ ก็เลยใส่ตัว Bill Lawrence XL 500 ที่ตัว bridge นะครับ แต่ว่าในช่วงนั้นนะครับหลายปีสัก 3-4 ปีที่ผมลองเปลี่ยนปิกอัพไปปิกอัพมาเนี่ย แล้วก็ได้ลองกีตาร์หลาย ๆ ยี่ห้อมากขึ้น มันทำให้ผมเจออะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยสมดุลอยู่ในกีตาร์ตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนปิกอัพมันก็เลยแบบวนไปเรื่อย ๆ โดยที่มันก็ไม่ถูกใจผมสักทีนะครับ ปัญหาที่ผมเจออย่างหนึ่งคือกีตาร์ตัวนี้มันจะมีความถี่อยู่ย่านหนึ่งที่มันมีความ จิกตลอดเวลานะครับ ซึ่งผมมารู้ทีหลังว่าน่าจะมาจากการที่ใช้ body เป็น koa นะครับ หลาย ๆ ที่จะบอกว่า koa เนี่ยเสียงคล้ายมาฮอกกานี แต่สำหรับผมมันก็อาจจะคล้ายนะครับ แต่ว่าไม่ซะทีเดียวนะครับ ผมเจอว่ามีความถี่ย่านหนึ่งที่มันจะจิกหูมากกว่ามะฮอกกานีนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ดีหรือไม่ดีนะครับ มันแค่ไม่เหมือนกัน และด้วยความที่มันเป็น fixed bridge ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นทรง Strat มันก็ทำให้เกิดความ ไม่ปกติในกีตาร์ Strat อยู่นิดนึงนะครับ เพราะกีตาร์ Strat ปกติถ้ามันมีคันโยกเนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ แล้วตัวการสั่นของสปริงเนี่ยมันจะทำให้ attack หรือเสียงที่ pick กระแทกสายเนี่ยมันโดนสลายไปประมาณนึง เพราะฉะนั้นความจิกของหัวโน้ตเนี่ยมันจะน้อยลง ไอ้ความจิกของหัวโน้ตที่ Strat มันควรจะน้อยแต่ตัวนี้มันไม่มีเพราะเป็น fixed bridge เนี่ยบวกกับไอ้ย่านความถี่หนึ่งที่ koa มีมากกว่ามะฮอกกานีครับมันทำให้ช่วงนั้นผมมีปัญหากับโทนเสียงกีตาร์ตัวนี้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ มันจะมีความจิกแปลกๆ ทุกครั้งที่เล่นนะครับ แล้วผมเข้าใจว่าเรื่องการต่อคอแบบ set neck รวมทั้งใช้คอ rosewood ด้วยเนี่ย ก็น่าจะมีผลกับเรื่องนั้นเหมือนกันนะครับ พอคอเป็น rosewood เนี่ยผมรู้สึกว่า harmonic บางอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับคอที่เป็นมะฮอกกานีหรือว่าเป็นเมเปิลที่ผมชินนะครับ อย่างที่บอกนะมันก็ไม่ใช่ดีหรือไม่ดีนะ มันแค่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมเคยมี PRS ที่คอเป็น rosewood เนี่ย มันก็มีความรู้สึก ที่แบบมันไม่เหมือนกับกีตาร์ที่คอเป็นเมเปิลหรือมะฮอกกานีนะครับ แต่ว่าผมอาจจะยังลองมาไม่มากพอจนตอบได้ว่าคอ rosewood เนี่ยเสียงมันต่างยังไงนะครับ เพราะว่ากีตาร์แต่ละตัวเนี่ย combination ของไม้คอและไม้ตัวมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้เป็น koa กับ rosewood แต่ว่า PS ตัวนั้นเนี่ยเป็น rosewood กับ body mahogany แปะ maple top นะครับ pickup ก็ไม่เหมือนกันทรงก็ไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้ผมยังหาคำตอบไม่ได้นะครับว่าคอ rosewood เนี่ยมันต่างจาก maple หรือ mahogany ยังไงนะครับ แต่ส่วนไม้ koa ที่เป็น body เนี่ยผมเป็นคนชอบ koa มากๆนะครับ ชอบสีชอบหน้าตามันผมก็เลยมี koa มาหลายตัวมากๆนะครับในตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างจะเจอแล้วว่า koa มันจะมีความถี่หนึ่งอะที่มันไม่เหมือนมอฮอกานีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเจอกับกีตาร์ตัวนี้นะครับ ก็คือการที่ทำเป็น 24 fret และเป็น single single hum นะครับ ซึ่งไอ้สเปค 24 fret pickup single single hum เนี่ยแทบจะไม่เจอบริษัทไหนทำมาเลยนะครับในยุคก่อนๆนะครับ สาเหตุก็คือพอคอเป็น 24 fret เนี่ยมันทำให้ปิกอัพจะต้องโดนเลื่อนมาใกล้ bridge มากขึ้นนะครับ pickup neck เนี่ยแทนที่จะมันอยู่ตรงนี้ได้ถ้ามันเป็น 22 fret นะครับเนี่ยแทนที่มันอยู่อย่างนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องเลื่อนมาหน่อยครับแล้วพอเลื่อนมาทุกทุกปิกอัพก็จะโดนเลื่อนถอยมานะครับมันก็จะทำให้ตำแหน่งที่รับเสียงของปิกอัพแต่ละตัวสนามแม่เหล็กของมันเนี่ยใกล้ bridge มากขึ้นทำให้มันจับเอา harmonic สูงๆของแต่ละสายได้มากขึ้นนะครับมันก็ยิ่งทำให้เสียงมันมีความแหลมความจิกเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นส่วนผสมของ body ที่เป็น koa นะครับ fixed bridge ไม่มีสปริงไม่มีคันโยกนะครับแล้วก็ 24 fret ทำให้ตำแหน่งของปิกอัพมันเลื่อนไปเนี่ย มันทำให้เสียงของกีตาร์ตัวนี้มันจะมีความเฉพาะตัวมากๆ ซึ่งในจุดที่ผมเริ่มจะรู้แล้วว่าผมชอบเสียงกีตาร์แบบไหนเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเสียงของกีตาร์ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนปิกอัพมากี่ชุดก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีปัญหาอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับไอ้ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะผมเริ่มไม่ชอบเสียงมันนะครับ nng ทำกีตาร์ออกมาได้ดีมากๆ แต่ไอ้ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่ผมเลือกสเปคที่ผมคิดว่ามัน work ในตอนที่ผมยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกีตาร์มากเท่าไหร่นะครับเรียกว่าฝันฝันเอาเพอๆเอาแล้วก็ทางโรงงานใจดีทำให้นะครับ การแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายมันมาเริ่มลงตัวนะครับ ตอนที่ทางตัวแทนเนี่ยส่งปิกอัพชุดนี้มาให้รีวิวนะครับ มันคือปิกอัพ Fishman Fluence นะครับ ตอนนั้นก็คือมาแค่เป็นแบบ humbucker 2ตัวนะครับ ผมเอามาลองในกีตาร์อีกตัวหนึ่งที่โมเล่นแล้วมีปัญหาคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวไว้บูรณะแล้วเอามาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมเจอว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันดูดีขึ้นอย่างชัดเจน ผมก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็น single coil 3ตัว แล้วก็เอามารวมกับ humbucker ที่เขาส่งมาให้ ก็เลยได้ปิกอัพชุดนี้เข้ามานะครับ มันก็คือเป็นปิกอัพของ Fishman Fluence นะครับ แล้วหลังจากเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยผมเจอว่าสมดุลของเสียงมันดีขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็มันทำให้ผมเรียนรู้ว่าถ้ากีตาร์ที่มันมีปัญหาเรื่อง balance โทนเสียงอะไรอย่างเงี้ยปิกอัพที่เป็น Active ช่วยได้ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็เพราะว่า Pickup Active เนี่ยมันมีวงจร preamp ขยายสัญญาณอยู่แล้วนะครับ มันทำให้โทนเสียงที่ได้ความถี่ต่างๆเนี่ยมันโดนขยายอย่างสมดุลมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากกีตาร์ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ที่เปลี่ยน Pickup มาเป็นชุดนี้นะครับ ผมก็หยุดโมแล้วครับ ผมคิดว่ามันเริ่มโอเค แล้วผมเริ่มกลับมาชอบมันได้แล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่โทนเสียงที่ผมแบบชอบที่สุดนะครับ เพราะหลังๆเนี่ยผมชอบปิกอัพที่ output มันค่อนข้างน้อย แต่เสียงแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับบางแนวนะครับ กีตาร์ตัวนี้ปัจจุบันผมก็เลยเอามา Drop สายนะครับ แล้วก็เล่นแนวที่ออกจะเป็นแบบ metal เป็น modern หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมาะกับ character ของ Pick Up มันด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับ อันนี้เป็นเสียง clean ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผม drop กีตาร์เป็น drop C sharp ไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียง clean จาก Pick Up ตัว neck นะครับ ผมก็ยังรู้สึกความคมของเสียงอยู่นะครับ แต่ว่ามันน้อยกว่าเมื่อก่อนไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาแก๊ก4นะครับ แก๊ก3นะครับปิกอัพตัวกลางนะครับ แล้วก็แก๊ก2นะครับ mid กับ bridge นะครับ เสียงค่อนข้าง output ค่อนข้างแรงนะครับ amp break up เลยนะครับรี volume ลงหน่อย แล้วก็สุดท้าย bridge นะครับ อันนี้น่าจะแรงนะครับ แรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว Fishman เนี่ยมันจะมีตัว voice อยู่นะครับ ถ้าเราต่อแบบเต็มๆนะครับ มันจะสามารถดึงโทนแล้ว volume มีเหมือนเสียงผสมได้เยอะนะครับ แต่ตอนนี้ผมต่อไว้แค่ที่ตัวโทนนะครับจำไม่ได้แล้วด้วยว่ามันต่ออะไรไว้นะครับ แต่เดี๋ยวลองให้ฟังแล้วกันเนาะ ก็เรียกว่าสร้างเสียงได้หลากหลายขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราต่ออย่างที่บอกเนาะต่อเต็มวงจรของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะดึงได้ทั้ง volume และโทนเลยนะครับ มันจะมีเหมือนเปลี่ยน voicing แล้วก็เหมือน shift ความถี่ที่มัน boost ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงแตกกันมานะครับกีตาร์ตัวนี้หลังๆผมไม่ได้เอามาเล่นเสียง clean เลยนะครับ เพราะผมไม่ค่อยชอบเสียง clean จากปิกอัพพวก active เท่าไหร่นะครับ แต่เสียงแตกเนี่ยมันครับ เสียงมันสะใจมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เสียงมันมีความเหมือนสะอาดและชัดมากๆของแต่ละสายนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ผมรู้สึกว่ามันคมไปสำหรับเสียง clean แต่พอเป็นเสียงแตกปุ๊บเนี่ยด้วย gain ที่เยอะขนาดนี้ครับมันยังทำให้เสียงของโน้ตแต่ละโน้ตบนแต่ละสายมันยังฟังสะอาดและชัดมากๆอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มันได้ sound แบบ modern modern นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะหัดเล่นพวก djent พวกอะไรมานะครับว่าน่าจะเอาตัวนี้แหละมาเล่นนะครับ ทีนี้ตัวที่เปลี่ยน voicing มันนะครับ นี่ก็เป็นความหลากหลายของเสียงนะครับที่เราจะได้จากกีตาร์ที่มันมีพวกวงจร preamp อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาผมเอาไปเล่นผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะปิดเอาไว้นะครับเล่นเล่นอย่างเงี้ยแหละ มันยังเล่นสะใจอยู่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากกีตาร์ตัวนี้นะครับอย่างกีตาร์ตัวนี้ตอนนี้เนี่ยตั้งสายเป็น drop C sharp อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสาย6เนี่ยมันคือโน้ต C sharp นะครับ กีตาร์ตัวนี้ scale range 25.5 นะครับเหมือน Strat เนาะ โดยปกติเนี่ยถ้า drop สาย 6 เป็น C sharp เนี่ยหลายๆ ตัวจะเริ่มมีอาการย้วยของสาย 6 แล้วนะครับสายที่ผมใส่ตอนนี้เป็นชุด 1052 นะครับคือสายบนสุดเนี่ยเป็น 52 แต่ว่าตัวนี้มันไม่ย้วยนะครับสังเกตว่าเสียงมันยังกระชับอยู่ ส่วนหนึ่งนะครับเป็นเพราะมันเป็นหัวกลับครับ reverse headstock เนี่ยมันทำให้ระยะของสายหลัง nut ของสาย 6 เนี่ยมันยาวนะครับแล้วก็สาย1เนี่ยมันสั้นในทางทฤษฎีนะครับยิ่งระยะของสายหลัง nut ยาวเท่าไหร่แรงตึงสายมันจะเพิ่มขึ้นนะครับมันทำให้สายเนี่ยมัน drop ได้แล้วไม่ค่อยย้วยนะครับในขณะที่สาย1เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะนิ่มลง scale range 25.5เนี่ยบางคนจะรู้สึกว่าสาย 1 สาย 2 มันแข็งเพราะว่าถ้าหัวไม่กลับเนี่ยระยะของสายหลัง nut ของสาย 1 สาย 2 มันจะเยอะสาย 6 มันจะน้อยนะครับผลที่ได้ก็คือสาย 1 สาย2อ่ะมันแข็งแต่สาย6อ่ะถ้ามันย้วยหรือถ้า drop ลงไปเนี่ยมันจะยิ่งย้วยบางทีย้วยจนเสียงเละเล่นไม่ได้นะครับกีตาร์หัวกลับจะช่วยเรื่องนี้ได้ครับมันทำให้สายบนๆเนี่ยแรงตึงสายเยอะขึ้นนะครับสายล่างๆแรงตึงสายน้อยลงอันนี้ก็คือ1เรื่องที่ผมได้เรียนรู้จากกีตาร์ตัวนี้นะครับและบทเรียนอื่นๆนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากกีตาร์ตัวนี้มานะครับก็คือ tone wood นะครับหรือว่าโทนเสียงที่ได้จากไม้เนี่ยมีผลกับกีตาร์มากๆนะครับถึงจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าก็เถอะเนาะเพราะเสียงจากสายเนี่ยมันสั่นสะเทือนผ่านคอแล้วก็ลำตัวมานะครับมันก็จะสั่งพ้องเอาความถี่ธรรมชาติของไม้ ออกมาด้วยนะครับซึ่งไม้แต่ละชิ้นนี้เนี่ยมันให้ความถี่ที่ไม่เหมือนกันนะครับและเสียงทั้งหมดนั้นก็จะโดนปิกอัพเนี่ยรับเสียงแล้วขยายออกมาเพราะฉะนั้น tone wood เนี่ยมันมีผลมากๆเลยกับเสียงของกีตาร์ที่ได้ออกมานะครับกีตาร์ตัวถัดมาที่ผมสั่งเนี่ยกับหลายๆยี่ห้อนะครับผมคุยกับทางตัวแทนจำหน่ายบางยี่ห้อเนี่ยเวลาลูกค้าสั่งสเปคอะไรบางอย่างไปนะครับเขาก็จะถามกลับมาเลยว่าคุณแน่ใจนะว่าจะเอา combination ของไม้ตัวนี้กับคอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะอาจจะได้เสียงที่คุณคาดไม่ถึงนะครับมันอาจจะแบบไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลายๆยี่ห้อก็จะ ถามลูกค้ากลับเลยว่าเอาแบบนี้จริงนะเราทำให้ได้นะแต่เอาแบบนี้จริงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วโครงสร้างของกีตาร์อื่นๆนอกจากไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ bridge ที่ใช้กับวิธีการเข้าคออะไรแบบเนี้ยนะครับฮาร์ดแวร์ต่างๆที่ใช้บนกีตาร์เนี่ยมันมีผลกับเสียงกีตาร์นะครับถึงเราอาจจะคิดว่าเสียงกีตาร์ส่วนใหญ่มันมาจากไม้นะมันไม่น่าจะมีผลอะไรงั้นแต่จริงๆมันมีผลนะครับอย่างที่พูดไปนะครับอย่างคันโยกที่มันมีสปริงเนี่ยมันทำให้ได้เสียงแบบหนึ่งมานะครับซึ่งมันเป็นเสียงที่ผมชอบมากๆสำหรับกีตาร์ Strat นะครับแล้วก็อีกบทเรียนหนึ่งที่เจอมานะครับว่าถ้ากีตาร์ของคุณเนี่ยมี โทนเสียงที่มันไม่ balance อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองเปลี่ยนปิกอัพมาหลายชุดหลายยี่ห้อแล้วยังไม่จบนะครับลองปิกอัพที่เป็น active ดูครับเพราะว่า preamp เนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะช่วยขยายสัญญาณให้แต่ละความถี่เนี่ยมันมีความสมดุลกันมากขึ้นนะครับและสุดท้ายที่สำคัญมากๆนะครับถ้าคุณจะสั่งกีตาร์ custom สักตัวหนึ่งนะครับพยายามลองกีตาร์ให้เยอะที่สุดนะครับดูสเปคให้ละเอียดนะครับเราก็จะค่อยๆเจอว่าอ๋อกีตาร์ที่เราชอบแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรร่วมกันบ้างและกีตาร์ที่เราไม่ชอบแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรที่มันเหมือนกันบ้างนะครับแล้วค่อยๆเก็บประสบการณ์เก็บข้อมูลพวกนี้ไว้นะครับแล้ววันหนึ่งที่เราสั่งกีตาร์เนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยมากๆในการสั่งกีตาร์แล้วให้กีตาร์มันออกมาเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นนะครับอย่างตอนผมสั่งมันปี 2006 นะตอนนี้มันปี 2022 นะครับข้อมูลเหล่านี้ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับมันก็อาจจะทำให้เราย่นระยะเวลาของการลองผิดลองถูกได้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งผู้ผลิตแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีฐานข้อมูลนะครับมีข้อมูลที่จะ ให้ลูกค้าดูก่อนที่จะเลือกตัดสินใจสั่งได้นะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั้งหลายก็จะมีข้อมูลนะครับ feedback จากการสั่งกีตาร์ให้ลูกค้านะครับสั่งสเปคแบบนี้คาดหวังว่าเป็นอย่างนี้ได้มาแล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมอะไรพวกนี้ไอ้ข้อมูลพวกทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราสั่งกีตาร์แล้วได้ดั่งใจมากขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะสั่งสักตัวนะครับหาข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดลองให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็พูดคุยกับทางบริษัทผู้ผลิตนะครับกีตาร์ custom ในไทยปัจจุบันก็มีหลายเจ้าหลายยี่ห้อมากมาเลยครับลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะครับบอกไปว่าเราอยากได้อะไรเราอยากได้อะไรประมาณไหนผมเชื่อว่าผู้ผลิตทุกคนเนี่ยก็มีข้อมูลที่พร้อมจะให้กับลูกค้านะครับทุกคนอยากที่จะผลิตกีตาร์แล้วให้คนสั่งเนี่ยมีความสุขที่สุดอยู่แล้วนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายด้วยเนาะแล้วสำหรับกีตาร์ตัวนี้ของผมนะครับก็อย่างที่บอกเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังมันก็สอนบทเรียนต่างๆมากมายให้ผมนะครับขอบคุณ nng มากๆเลยนะครับที่สร้างกีตาร์แบบสุดเพ้อฝันของผมออกมาให้เป็นจริงนะครับมันเป็นกีตาร์ที่ดีมากๆนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับแต่อย่างที่บอกว่าณวันที่ผมสั่งเนี่ยผมแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆอ่ะตัวเองชอบอะไรนะครับและนี่ก็คือกีตาร์สั่งทำตัวแรกของผมนะครับ